สวัสดีทุกคนกันด้วยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะ วันนี้มาอัปเดตหน่อยละกันหลังจากที่เราได้ทำการถอนไปนะ ตอนนี้เงินเข้าไปเป็นที่เรียบร้อย อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทแปดสิบ สตางค์เข้า ทรูมันนี่ Wallet ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับตรงนี้นะครับ ผมก็คิดว่ามันจะสามารถถอนได้จริงอยู่นะ คิดว่านะ แต่ก็สามารถถอนได้จริงๆนะครับ คิดว่าน่าจะใช้ระยะเวลาประมาณ สามถึงสี่ วันนะครับ ถึงจะสามารถถอนเงินเข้า ทรูมันนี่ Wallet ได้นะ แต่ไม่ใช่นะทุกคนถือว่าการถอนเงินเข้า ทรูมันนี่ Wallet ของเราค่อนข้างที่จะเร็วมากๆแล้วนะทุกคนอ่าเข้าไปที่เรียบร้อยนะทุกคนสำหรับตรงนี้ผ่าน Player Map สิบ นะครับ เข้าไปเป็นที่เรียบร้อยประมาณ สิบ ชั่วโมงก่อนนั่นเองนะครับ ไม่ถึง หนึ่ง วันนะครับ เราได้ทำการถอนออกมาไปเป็นที่เรียบร้อยอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท ตัวเกมที่เราได้ทำการถอนไปสำหรับแอป Joy สู้นะครับ เราได้ทำการถอนออกมาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับตรงนี้นะครับ ใครที่จะทำการเล่นนะก็ ลองไปพิจารณาดูนะว่ามันคุ้มหรือเปล่านะ ว่าการเล่นของเราในแต่ละด่านเนี่ยใช้ระยะเวลาค่อนข้างที่จะนานแล้วก็มีการดูวิดีโอด้วยนะครับสำหรับเกมพวกนี้นะ เฮ้ยเกมอะไรอ่ะทุกคนน่าสนใจอ่ะกดติดตั้งไปก่อนนะ ไม่รู้ว่าจะสามารถถอนได้ไหมเฮ้ยอ่าก็เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับ ก็จะมีโฆษณาเด้งไปพลางๆแบบนี้นั่นแหละนะครับ กดคลิกกาออกไปก่อนนะ มีปุ่มกาออกไหมอ่ากดคลิกกาออกไปก่อนนะ สังเกตดูนะ การเล่นของเรานะ ก็จะเป็นการสะสมสำหรับ การเลี้ยงสัตว์นะทุกคนจะได้มาอยู่ที่ สิบแปด บาทสำหรับระดับที่สี่นะ เราก็ให้อาหารสัตว์ไปเรื่อยๆนะ โอ้โห เดี๋ยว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  ตอนนี้นะครับเราก็กดคลิกกลางออกไปก่อนนะ เพื่อจะต้องทำการเลี้ยงสัตว์ตัวเล็กๆของเรานั่นเองนะ สังเกตดูนะฮะทุกคนสำหรับการถอนเงินเข้า ทรูมันนี่ Wallet อ่ะมาเช็คที่ตรงนี้ได้เลยนะ จะมีการเช็คสำหรับการถอนอยู่นะ ในการถอนเงินเข้า ทรูมันนี่ Wallet ของเราจะสามารถเช็คได้ตรงนี้กดคลิกเข้าไปได้เลยนะสำหรับการถอนของเรานะ กดคลิกมาที่ตรงนี้อ่าประวัติการถอนด้านขวามือบนสุดนะครับ ได้ทำการถอนออกมาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทุกคนเข้า ทรูมันนี่ Wallet นะครับ ก็คิดว่าจะสามารถใช้ระยะเวลา ประมาณ สามถึงเจ็ด วันนะทุกคนเงินจะเข้า ทรูมันนี่ Wallet แต่รอบนี้เข้าไวมากๆ สังเกตดูความห่างของปีนะทุกคน อันนี้ปี สองพันยี่สิบสาม นะทุกคน ปี สองพันยี่สิบสาม นะ แต่ตัวด้านบนที่ถอนไปล่าสุดปี สองพันยี่สิบห้า ทุกคน โอ้โห ห่างกันอยู่ประมาณ สอง ปี เกือบ สอง ปีนะ โอ้โห นึกว่าจะไม่สามารถถอนเงินเข้า TubeBuddy Wallet ได้แล้วนะทุกคนเงินติดในบัญชีตรงนี้ การเล่นของเรานะมีเงื่อนไขอยู่นะครับสำหรับใครที่จะทำการเล่นนะสังเกตดูนะอัตราการเล่นนะครับจะมี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ หนึ่งจุดห้า ห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับการถอนของเราอ่ะเดี๋ยวมาดู หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หน่อยละกันนะก็จะเป็นทั่วไปนั่นแหละนะเราจะได้มาอยู่ที่ เจ็ดจุดสี่ บาทนะครับแต่ถ้าเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ล่ะนะทุกคน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ล่ะนะก็ ยี่สิบเอ้ย หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ อ่าจะได้มาอยู่ที่ แปด บาทแต่ถ้าเป็น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะจะได้มาอยู่ที่ สิบเอ็ด บาทสังเกตดูนะก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โห สามสิบเจ็ด บาท ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด บาท หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เจ็ดร้อยสี่สิบ บาททุกคนโอ้โหเฮ้ยการถอนเงิน เราก็ต้องมารอลุ้นนะทุกคนว่าการเล่นของเราเนี่ยจะสามารถถอนได้ไหมนะทุกคนเดี๋ยวมารอลุ้นนะทุกคนผมจะเล่นถึงระดับที่ ยี่สิบ แล้วก็จะมาถอนลองดูแล้วกันนะว่ามันจะสามารถถอนได้ไหมนะครับสำหรับการเล่นของเราสังเกตดูนะโอ้โหเจ็ดร้อยอ่ะทุกคนการถอนเงินเข้า TubeBuddy Wallet ถ้าได้ก็ถือว่าคุ้มเลยแหละนะการเล่นของเราก็ส่วนมากก็จะเป็นการเลี้ยงสัตว์ซะส่วนใหญ่นะครับ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโฆษณาของเรามาแต่ไหนเนี่ย กดคลิกกาออกไปเลยนะเราไม่อยากดูวิดีโอเท่าไหร่นะ จะใช้ระยะเวลานานหน่อยนะทุกคนในการเลี้ยงสัตว์ผ่านด่านแต่ละด่านเนี่ย สำหรับด่านที่สี่ของเรานะสังเกตดูนะ จะต้องเลี้ยงหมูอยู่ที่เก้าตัวเลี้ยงวัวเก้าตัวเลี้ยงแกะไหมแพะเออเลี้ยงแพะนะครับอยู่ที่ แปดตัวแล้วก็เลี้ยงเอ่อเอสกิโมเฮ้ยไม่ใช่ผมนึกว่าเอสกิโมนะเป็นน้องเป็ดนั่นเองนะครับให้ได้แปดตัวนะถึงจะสามารถเพิ่มระดับขึ้นไปเรื่อยๆสังเกตดูตรงนี้นะครับเราก็จะต้องเลี้ยงไปเรื่อยๆนะทุกคนเล่นสะสมไปเรื่อยๆนั่นเองนะสำหรับการเล่นของเราถ้าเล่นได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะคุ้มมากๆแล้วนะสำหรับการถอนเงินเข้า TubeBuddy Wallet ของเรานะเดี๋ยวเราจะทยอยเล่นไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับสำหรับการถอนเงินเข้า TubeBuddy Wallet สำหรับแอป JoyZoo ยังสามารถถอนเงินเข้า TubeBuddy Wallet ได้ปกติอยู่นะใครที่จะทำการเล่นก็ลองไปเล่นดูได้นะเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปแล้วกันใครที่จะทำการเล่นเกมนี้นะเจอกันคลิปหน้า อี พี นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ